นางงามที่สุดแห่งปีของทุกคนคือใคร วันนี้เต๋าจะมาเคาะนางงามที่เป็นที่สุดแห่งปีของเต๋ากันครับผมว่าจะมีใครกันบ้าง จะตรงกับเพื่อนๆกันหรือเปล่า แน่นอนเลยครับผมทุกคนเนี่ยจะต้องมีนางงามในใจของตัวเองตลอดปีที่ผ่านมานะครับผมว่าใครเนี่ยที่เป็นนางงามที่สุดแห่งปีของเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูนางงามที่เป็นที่สุดแห่งปีของเต๋ากันดีกว่า นางงามที่สุดแห่งปีของเต๋ามีดังต่อไปนี้ครับ คนแรกนะครับจะให้ใครไปไม่ได้เลยนอกจากแอนโทเนียโพซิ้วไทยแลนด์ของเรานะครับผมกับรองนางงามจักรวาลนะครับในรอบ 35 ปีของประเทศไทยนะครับ บอกเลยว่าแอนโทเนียโพซิ้วคือที่สุดแห่งปีของเต๋านะครับผมเป็นที่สุดแห่งปีในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น 1 เป็นนางงามในรอบ 35 ปีที่ได้จับมือ ซึ่งหลาย ๆ คนรอคอยมานานมาก นี่คือเป็นที่สุดของที่สุดจริง ๆ รอคอยมาถึง 35 ปีนะครับ และนอกจากนี้นะครับผมแอนโทเนียยังถือว่าเป็นนางงามที่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับเยอะมาก ๆ มีแฟนคลับแบบ global ทั่วโลกจริง ๆ ครับทุกคน และนอกจากนี้นะครับผมแอนโทเนียเนี่ยยังสามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยของเราได้ปังมาก ๆ นะครับผมได้ถูกคัดเลือกเป็น1ใน 8 ของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย คือเป็นอะไรที่เป็นที่สุดจริง ๆ ทุกคน และนอกจากนี้นะครับผมว่าจะเป็นเรื่องของ speech นะครับผมการเป็น spokesperson หรือการสร้างแรงกระเพื่อมหรือว่า social movement ให้กับประเทศนะครับ บอกเลยว่าปังจริงๆสำหรับแอนโทเนียปีนี้นะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักแอนโทเนียโพซิ้วถือว่าเป็นนางงามที่สุดแห่งปีในปีนี้คนแรกของเต๋าครับ อีกหนึ่งคนนะครับผมที่เป็นนางงามที่สุดแห่งปีในความรู้สึกเต๋านะครับผมก็เป็นที่สุดมาหลายปีแล้วนะครับทุกคนในปีนี้ก็ยังถือว่าเป็นที่สุดแห่งปีของเต๋าอีกหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คืออิงฟ้าวราหะนะครับจาก Miss Grand Thailand หรือว่า First Runner Up จาก Miss Grand International ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถที่หลากหลายนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นเธอคนนี้จริงๆ ทั้งการเป็นนางงามนะครับผม การร้องเพลงนะครับผมมีแฟนคลับแบบโอ้ international มากมายนะครับ ไปเล่นคอนเสิร์ตหลากหลายประเทศมากๆนะครับ ผมเป็นที่รักของแฟนนางงามที่แบบสุดๆนะครับผมแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถส่งผลให้องค์กร Miss Grand Thailand Miss Grand International นะครับมีความ Impact เพิ่มมากขึ้นนะครับผมปลุกกระแส Miss Grand Thailand ให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้จัก Miss Grand Thailand มากขึ้น แล้วก็ Miss Grand International มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผลงานทางด้านการแสดงนะครับที่กำลังจะปล่อยออกมาให้เราได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับผมถือว่าเป็นนางงามมากความสามารถสุดๆนะครับสำหรับอิงฟ้าวราหะ ก็เป็นอีกหนึ่งในที่สุดแห่งปีของเต๋าครับ และสำหรับเพื่อนๆ ใครเป็นนางงามที่สุดแห่งปีในปี 2023 นี้กันบ้าง คอมเมนต์กันมาหน่อยครับ มาตรงกันหรือเปล่า